เฮ้ย มอเตอร์แข็งแรงมากอะ ใหม่ เครื่องขัดกระดาษทรายไร้สาย 50432 ดีไซน์มือจับกระชับถนัดอุ้งมือ ยางกันลื่นเกรด double premium ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหน้าใช้งานง่ายและมียางกันฝุ่น ปรับความเร็วได้ 6 ระดับ ปุ่มก็อยู่ใกล้ๆกับปุ่มเปิดปิดสามารถใช้งานได้ด้วยมือแค่ข้างเดียว ดีไซน์แบตเตอรี่แนวตั้ง รับมือการสั่นสะเทือนที่เกิดจากการทำงาน ยืดอายุการใช้งานไปอีกนานแสนนาน ดีไซน์ท่อและส่วนของถุงเก็บฝุ่นเฉียงขึ้นและเอียงไปด้านข้าง เพื่อป้องกันการกระทบชิ้นงาน และเคลื่อนไหวได้สะดวก ตีนตุ๊กแกเหนียวแน่นเกรดพรีเมียม ซึ่งเป็นตุ๊กแกที่กินกาวร้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง ช่องดูดฝุ่นด้านล่างดูดฝุ่นได้ดีและระบายฝุ่นได้ไว ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ตัดสินใจง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ